สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับก็จะนำวัตถุมงคลของพระภิกษุสงฆ์ที่ผม อยากจะเผยแพร่บารมี อยากจะเผยแพร่ประวัติของท่านนะครับ ด้านหน้านี้จะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญเจริญพรยิ้มรับทรัพย์นะครับของหลวงปู่เคนอุตโม วัดสุมานาราม ตำบลกาบินอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานี ถือได้ว่าท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีอายุยืนยาวนะครับ104 ปี 48 พรรษานะครับ104 ปี 48 พรรษานะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ผมจะนำวัตถุมงคลของท่านอีกหนึ่งรุ่นมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นะมาดูพระกันเลยนะครับวันนี้นะครับ นี่เป็นเหรียญเจริญพรถือได้ว่าเป็นรุ่นสุดท้ายที่มีการอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับก่อนที่ท่านจะมรณภาพถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นนี้ผมไปดูอยู่ที่พิธีด้วยนะครับก็มี พระคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดอุบลราชธานีมาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยนะครับโดยมีหลวงปู่เคนเป็นประธานนะครับมียาท่านทอง มีหลวงปู่บุญมาหลวงปู่เร็วฉันทโกนะครับเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ยาท่านสวนก็มาอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นพิธีที่เข้มขลังนะครับ เป็นเหรียญเจริญพรนะครับจะเขียนว่าเจริญพรยิ้มรับทรัพย์นะครับนี่ครับเจริญพรยิ้มรับทรัพย์ฉลองอายุ103 ปี หลวงปู่เคนอุตโมปลุกเสกเมื่อวันที่10 กุมภาพันธ์ 2562ครับ ท่านยิ้มอย่างมีเมตตานะครับยิ้มอย่าง อยากจะเมตตาลูกศิษย์ทุกคนนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหน้ากากเงินนะครับดูครับโอ้นะครับ นี่คือรอยยิ้มของหลวงปู่นะครับนี่คือบล็อกพระที่ทำขึ้นมาถือได้ว่าทำได้สวยงามมากนะครับทำได้สวยงามมากจริงๆดูครับพี่ๆนะครับ เจริญพรยิ้มรับทรัพย์นะครับ ดูครับ ด้านล่างก็จะเขียนว่าหลวงปู่เคนนะครับ อันนี้เป็นหน้ากากเงินนะครับเป็นเนื้อหน้ากากเงินนะครับเป็นเหรียญหน้ากากเงินนะครับดูครับพี่ๆนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ อันนี้หมายเลข261นะครับเป็น261ด้านหลังก็จะเป็นยัน5แล้วก็จะต่อโค้ดนะครับสองข้าง ต่อโค้ดนะสองข้างนะครับแล้วก็จะมีหมายเลขกำกับ อายุวัฒนมงคล103 ปีนะครับเหรียญนี้ฉลองอายุ103 ปี ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีพุทธศิลป์ที่สวยงามนะครับ คลิปก่อนมีผู้ที่เช่าบูชาเหรียญนะครับเหรียญ เสมาแล้วก็เหรียญเจริญพรนะครับเจริญพรอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่นะครับมีผู้ใหญ่ใจดีที่อำเภอที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นพระผงดวงเศรษฐีที่ผมทำคลิปไว้ก็บูชาไปที่จังหวัด พิษณุโลกนะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณมากนะครับผมก็พูดกับหลวงปู่นะครับว่าหลวงปู่นะครับไปให้โชคให้ลาภเพิ่นเด้อนะครับผมก็พูดภาษาอีสานนะครับ นะครับ ก็ขอให้หลวงปู่เป็นให้โชคให้ลาภแก่ผู้ที่บูชานะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็จะมีประสบการณ์กับท่านเกี่ยวกับความโชคลาภนะครับ โชคลาภนะครับ ผมเคยมีประสบการณ์นะครับ ก็เลยบอกหลวงปู่นะครับ พูดเป็นภาษาถิ่นนี่แหละนะครับ หลวงปู่ท่านก็คนโบราณนะครับ ว่าปู่มีให้โชคให้ลาภเพิ่นเด้อนะครับ เพิ่นบูชาไปแล้วนะครับ ไปไกลมากนะครับ แม่ฮ่องสอนเลยนะครับ ผมดีใจมาก อย่างน้อยก็เป็นการเผยแพร่บารมีของหลวงปู่เคน อุตตโมนะครับ นะครับ ดูครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ พี่ๆ นะครับ ดูครับ ดูรอยยิ้มที่มีเมตตานะครับ ดูครับ ดูรอยยิ้มที่มีเมตตาของหลวงปู่นะครับ เจริญพรนะครับ เจริญพร เจริญด้วยอายุด้วยนะครับ วรรณะสุขะพละนะครับ ท่านก็เป็นพระที่มีอายุยืนนะครับ เป็นศูนย์รวมศรัทธาของสาธุชน ชาวอำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นะฮะ ดูครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ รายละเอียดก็ไม่เยอะนะครับ แต่ว่ามีเสน่ห์ รายละเอียดเหรียญไม่เยอะ แต่มีเสน่ห์นะครับ ดูเสน่ห์ที่ความสวยงามของพิมพ์พระนะครับ ดูครับ โอ้ย สวยมากเลยนะครับ ดูครับ นี่นะครับ เหมือนท่านมากเลยนะครับ โอ้ สร้างได้เหมือนมากนะครับ ยังกับเป็นเหรียญที่มีชีวิตนะครับ ดูครับ นะฮะ มีชีวิตไหมครับ ดูครับ ริ้วรอยต่างๆ แววตา ในตา แม้กระทั่งฟันนะครับ เหมือนหลวงปู่มากเลยนะครับ หากได้เช่าบูชาผมเชื่อได้ว่าต้องมีพุทธคุณนะครับ เป็นพระที่อย่างน้อยก็ท่านเป็นผู้ ถือได้ว่าเป็นพระที่มีบารมีอีกท่านหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พี่ๆ นะครับ สวยงามจริงๆ นะครับ พี่ๆ นะครับ วางตรงนี้ถึงจะไม่ขูดนะครับ เอาตรงนี้ก่อนนะครับ เอาละครับพี่ๆ นะครับ ถ้าชอบเนี่ยก็ทักกันเข้ามาได้ 0647744808 เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ เป็น ID Line ด้วยก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับ ในฐานะที่ผมก็เป็นผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่ด้วยนะครับ หรือใครอยากจะแบ่งปันวัตถุมงคลของหลวงปู่กับผมก็เรียนเชิญได้นะครับ ลองนำไปใช้พกพาอาราธนาติดตัวดูนะครับ ท่านเป็นพระที่เมตตานะครับ รอยยิ้มแห่งความสุขจริงๆ นะครับ โอเคครับพี่ๆ วันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ